เนาะ มาหาเห็ดนำกัน
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีอาปะลุง <laughs> สบายดีแต่มึงงงมังหะ ผู้ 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 ดอกเป็นไง
โอ้ย อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ
คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง พี่น้อง เห็ดความกำลังแตก
เห็ดปวก หาเห็ดปวกกันนะ อ๋อ เห็ดปวกกันนะแม่
แม่เป็นนะ
มันก็ออกเก็บที่การบ่ได้ออกเนาะ
ผู้ ผู้ นะฮะ แม่ฮอดเขียวบ่คักซับ
แต่ดอกบักใหญ่เลยเนาะ เก็บเลยบ่
เก็บ เก็บ
ดอกโอ้ แม่ โอ้ย แม่ ดอกมัน เก็บแล้ว โอ้ ดอกบักใหญ่ๆ เนาะ นี่เด้ ช่องดอกบักใหญ่
น้องเบิ้ลเก็บนำแน่
น้องเบิ้ลเก็บ
แถวนี้คันเลยเขี่ยบ่ทำบ่เหยียบเบิดเลย
เบิดเลย
ให้น้องเบิ้ลเก็บนำแน่
นี่
นี่ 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 พี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่
นี่เก็บนี่เบิดนี่
อ๋อ ขวดน้ำ
เอ้ย
นี่มันสิเป็น
หักแล้ว มามันไปเขี่ย
เรากำลังแตกขี้ดินพี่น้องเอ้ย
กำลังเริ่มแตกออกเนาะ
อย่าเพิ่งไปได้ ท่านน่ะแม่เห็นอยู่บักหล่ะ
อย่าเหยียบเบิด เห็ดลงมา อย่าเหยียบ
แม่ยืมมีดแน่
บ่ แม่สิเฮ็ดเองพี่บักหล่ะ มาเอาหม่องไอ้กันจิ้มพี่ ไปเอาไว้ไว้
แม่เอ้ย ยืมแน่
อย่าดื้อ
ยืมซื่อ
บ่ บ่ มีดมันดวงใหญ่มันสินะ นะหาแม่หาฮอดบ่คักครับ
อย่า
ให้หม่องแม่เขาไปเบิ่งนั่นแหละ แม่ย่าน
อย่า อย่า
ป่าเนาะ
บ่อย่าไปเขี่ยหมุนเบิด
น้องเบิ้ลแน่ น้องเบิ้ลทันได้เก็บ
ในนี่น่ะเคยออกแต่บ่ได้ออกมาหลายปีแล้วพี่น้อง แม่หาเจ้าว่าออกบ่จังหำในแคมหนทาง หำผม มื้อเช้านี่มื้อหำไปเขี่ยเบิ่งอยู่ ในหม่องดอนหน้าแม่เหมือนนั่นแหละ
ได้เลยไหม
หม่องแคมหนทาง
เอาไปทางบนเขียวสอง
น้องเบิ้ลเก็บ
เก็บเอาเลยในนี่นะ
เก็บเอาเลย
เก็บมันดู แต่ก่อนมันก็เคยออกแคมพูแล้วฮะ
เอาบุบ่ใหญ่เนาะ เอาหมุนเบิด
ถูก นี่ว่าแล้วมันเคยออกไปแถวนั้นคอยยัง
ให้น้องเบิ้ลเก็บ น้องเบิ้ลได้เก็บ คุณ
แต่ก่อนมันออกไปทางเหงาบกพู้น ใช่
คุณไง
โอ้โห มีแต่ดอกใหญ่ๆ จะเขี่ยออกลามแบงได้เนี่ย เขี่ยเบิ่งเห็ดมันก็แตกพี่น้อง คอยหาพูดทางก้นมาหำบ่ได้มันเคยออกไปแล้วก็ลามออกไปทางพุ่นแต่เก่า นี่นะ เก็บ มาเก็บ เอา เก็บ เก็บ เก็บ
มันเมี้ยนเอง
อย่าปาก อย่าปาก เดี๋ยวอย่าเฮ็ด เอาให้นะไผเก็บนี่ บักหล้าเก็บเอาหม่องนี้แม่ชวนขึ้นนี่ โอ้ย เอา เอา
เอาไป เอาไป คือเน่าแท้ เห็ดปวกไก่เงา
เห็นเดี๋ยวอันนี้
ออกไปในไสวะนี่
นั่นเด้อป้า นั่น นั่น
ไส เออ เด็กกำลังแตกนะไผ กำลังแตก น่ะ ฮอยเขาเขี่ย มีหยังกัน บ่ มึงไปยังโซยา โซยา ป้าดไผ น้องบ่เห็น น้องบ่เห็น ป้าดติ เออ
ให้ขนมพอ
นี่เห็นละดอก
นี่ดอกนี่
เดี๋ยวหา หา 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 เห็นลำเก่าเขาเจ้าเห็นแล้ว ไปนำเขาเจ้าพุ้น เสาะไปทางเขาเจ้าพุ้น อันเห็นเห็ดแล้วมีแต่ว่าจุ่มหนึ่ง นี่ใช่ นี่ใช่เห็ดนะ เก็บในนี่นี่นะ หาในแม่บ้าน หาในแม่
เออ เออ เหยียบเห็ดบ่ เออ
โอ้ย
มาอีนางเหยียบ
ป้าติ ข้าวแห้ง พากันเลย
เจ้ามาแต่งเสียงข่อยนะป้า มานั่งเก็บเสียงข่อยได้
ยังไม่เห็นสักดอก เดี๋ยวหาก่อนพี่น้องเอ้ย หาก่อน หาก่อน โอ้ย พากันแล่น
โอ้ ผู้จะข้างขู่อำเลย แล่นไปกันไป โอ้ย แล้วกันอีนั่นแหละเห็น
เห็ด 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 อีชอยเหยียบ
ใช่
เก็บน้องเบิด เอาเจโบด้วยจ้ะ เคลียร์บังลูก
มันเอาคู่ได้กัน จะใช้ละเขียน
พูด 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 แล้วไผเห็นเลย พาป้าเขี่ยอยู่ในอันขี้ดินอันนั้นนะ เขี่ยไปพูด พูด พูดครับ นี่คำตกมันเห็นนำบ้านเมืองหมู่พี่น้องเอ้ย
เต้นขาเลย แถมมาเก็บของเขากับเต้นเสีย
ค่ะ
เสียเขาแค่เย็นแค่เย็น
เห็นนะไผเก็บใส่ให้เรา ไปหามึงเถอะ
เต้นขามานั่งเก็บเลย ฉันมาเสียเขาต้องไปงาน
เดี๋ยวเฮายังบ่ทันได้เห็นหยังเลยเฮานะ อันเด่นของกันเห็นอีกสองสามดอกครับ นี่กำลังแตก เดี๋ยวเฮายังบ่เห็นอีหยังเลยเฮา น้องไผ่ก็พาแล่น แล่น
กันแล่น ไอ้การนั่งก่อนอยู่
กันผาด เขาเจ้าไปเลย เขาเจ้าขวมพายไปเลย เพราะว่าบ่ไหวนำเขาเจ้า
เฮาบ่ฮู้ โอ้โห เจ้าเขาเล่าไปทางใด เขาเล่าไปก่อนมาคือกัน
น้องเบิ้ลมานอีกแล้ว
น้าไผ่สวยนะจังหน่อยเนาะ
นี่แล้วก็เว้าเด้อน้าไผ่สวย
น้าไผ่บ่เห็น น้าไผ่บ่เห็นเลย แม่เอามีดแดงมาดู
ไม่ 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 อีแม่สิ
มาสิ
ให้อ้ายขุด
คือมันโลด น้ำปลา เขาคืออยากซื้อหลายๆ ถึงเงิน
ไปบ่ได้เจ้ย
เห็ด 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 เห็ด
เขาบ่ทันได้เอาเลย นี่โยนในพายเบื้องนี่บ่อนเขาเขี่ยเจ้าเอาแตกแตนเบิดน่ะ
นี่บอกฮะ
นี่
กระซากอยู่ ให้กระซาก
คุณ
เบิดน่ะ คือหาว่าว่าน้าไผ่เหยียบ น้าไผ่เหยียบเส้นขามาบ่ทันเหยียบ
ก็เหยียบ น้าไผ่เหยียบ
ได้บ่ เออ เออ
เห็ดแล้วทราบเขาก็เอาเบิดแล้ว
เออ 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 กำลัง
นี่ น่ะ เคาะคักเคาะแน่
เออ ก้นเอาคักอะไรนี่นะ
ป๊าดติ กระต่าหนึ่งได้อยู่ 3-4 โล
เอ๊ะ มันน่าสิขี้ดินขี้ดอน
พี่ของมัน ของผู้ใหญ่นี่งามมาเลย
มันเป็นดอกใหญ่ๆ เนาะ มันบางโพน
เออ มาพบมาพ้อกับเขาเจ้าผู้เก็บเห็ดดอก บ่ได้มาเบิ่งอะนะ มาญาติเขาเจ้าก็บ่ได้ถ่ายซะพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้กำหนึ่ง
หมดเนาะ
กันก็ได้หลายเติบนะ
<laughs> ทั้งผู้ได้สรุป
ม่วงน้ำแกแม่
เอามาขึ้นมาต่อยอันหามีมะม่วงกินบ่
บ่มีแล้วนะเบิ้น ให้เขาเจ้าเก็บหน่อยเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย แถวหมู่นี้มานี่ พอดีได้อีกสองกระต่า
โอ้ย มะม่วงก็
เฮาก็มาญาติ
มันล้นเอามา
เฮาก็มาญาติเขาเจ้า มาดูลูกมีดนี่ แม่สิเขี่ยเบิ่งหน่อยสิ มื้อเช้านี่เพิ่นก็ได้เต็มกระต่าหนึ่งว่าซะ มีไอ้เตื่อยทั้งน้องซิโน่พู้นพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาญาติเพิ่นเก็บ ก็ยังว่าเก็บเห็ดไปเก็บเห็ดมา เอาลืมถ่ายคลิป แล้วพากันหัว เห็ดอันอยู่ในอันใบตอง ใบตองหลายมันก็เลยขายาวในนี่ มีแต่ดอกบ่ใหญ่ปานใด ห้วยพี่น้อง มาหาอยู่ห้วยปลาแดก
มันตาเบิดคู่เบื้อง
อะลอกได้ไหม
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
มาฮอดเฮือนแล้วน้องเบิ้ลมาลอกเห็ดมานี่
เอาเห็ดให้น้องเบิ้ลแหน่
เอาเห็ดให้น้องเบิ้ลนี้ โอ้ย อย่ามางามเตะ ให้ใส่ลอกให้ได้
นี่
บักหลาเมื่อยอยู่ บักหลาไปหาดอกหลาได้จักดอก ฮะ
ได้ 11 ดอก
โอ้ย ได้ 11 ดอก
เอาเนี่ย ได้กินดิน
แต่ดอกงามๆ
ยาเห็ด เอาเห็ดนะ
ลอกเป็นอยู่บ่น่ะ จะเฮ็ดแนวใด ขูดหมุนเบิดเลยบักหลา
ไปกินหญ้าได้ น้องมันไปกินหญ้า
นั่งลงอยู่ดิ นั่งลงแล้ว โพดว่าเห็ดออกปีนี้นะ ไผไปไผก็ได้ แต่ดอกงามๆ บักหลาคือไปลอกอยู่ไกลแท้ หึ เห็นเห็ดแต่หมู่อยู่บ่ไปนะ เห็น ลอกเห็ดแกงกินแลงพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องเป็น
น้องเบิ้ลก็ลอกเป็น โอ้ย เป็นนำหมู่อยู่บ่
เป็นยังอันนี้แหละ
เก่งปานนั้นบ่
แน่เม็ดน้องเบิ้ล
ไอ้ใช่ ใช่ โอ้ย เห็ดจนดอกหักบ่ <laughs> เก่งโพดหลาย เฮาก็สิได้ลอกเห็ดก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบส่ำนี้เนาะพี่น้อง ติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆ สบายดี สบายดี บ๊ายบายครับ